ดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไปเพิ่มขึ้นไปแตะร้อยละ หกจุดเจ็ด เมื่อไปเปรียบเทียบเป็นรายปี จากระดับร้อยละ ห้าจุดหก ในเดือนพฤษภาคม อย่างไรก็ตามครับ ดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานไม่รวมราคาในหมวดที่พักอาศัยและการขนส่งทางบกของเอกชน ส่วนดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไปเป็นดัชนีที่คำนวณเงินเฟ้อจากสินค้าในทุกหมวด รายงานของธนาคารกลางสิงคโปร์ระบุว่าดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานที่เพิ่มขึ้นในเดือนมิถุนายนได้รับแรงหนุนจากราคาด้านการบริการอาหารการค้าปลีกและสินค้าอื่นๆรวมถึงราคาไฟฟ้าและก๊าซที่พุ่งขึ้น โดยธนาคารกลางสิงคโปร์ระบุว่าแรงกดดันด้านเงินเฟ้อของสิงคโปร์จะยังคงอยู่ระดับสูงในช่วงหลายเดือนข้างหน้า โดยคาดว่าดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานจะพุ่งขึ้นทำสถิติสูงสุดในไตรมาสที่สามก่อนที่จะชะลอตัวลงในช่วงปลายปีสำหรับทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คาดว่าดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไปจะไปแตะร้อยละห้าจนถึงหก และดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานจะอยู่ที่ร้อยละสามจนถึงสี่ครับ